วันหยุดนี้เนี่ยก็เลยพาน้องปกป้องออกมาที่บ้านสวนผักงามๆของคุณยายคุณยายมีผู้ช่วยในการย้ายต้นกล้าขึ้นช่ายเยอะมากๆเลยค่ะขึ้นช่ายออกมาปลูกที่บ้านสวนยายดูแลสวนหนึ่งนะคะของคุณยายก็ขายออกไปได้แล้วหนึ่งชุดชุดที่อยู่ตรงหน้านุ้ยก็งามมากๆเลยค่ะอากาศปลอดโปร่งโล่งสบายก็ปลูกผักเพลินๆไปเลยค่ะการปลูกผักที่แก้เหงาคุณยายได้ดีมากๆเลยนะคะว่าฝนมันเริ่มสาดแล้วเราจะต้องต่อสแลนออกไปที่ด้านข้างขยายออกไปอีกป้องก็เดินวนช่วยค่ะป่วนประจำบ้านเลยก็ว่าได้
มาดู วันนี้ นุ้ยแบ่ง ให้คุณ ผัก แล้ว พอที่นี่ คุณยาย เป็น คุณยายบอก แพลน น้องปก ตัว ผักของ
ของคุณยายชุดนี้ก็เริ่มจะคว่ำฝาแล้วนะคะแยกน้องตอนแรกเราจะหงายฝาไว้เพื่อเลี้ยงรากคว่ำฝาแล้วค่ะชุดนี้เจ้าหนอนเยอะมากๆเลยคุณยายไม่ได้ป้องกันแต่อย่างใดเลยนะคะไม่ได้พ่นอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะเก่งอย่างเดียวเลยคุณยายเนี่ยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะนุ้ยจะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหมักยาเส้นมาพ่นให้ป้องกันนุ้ยแนะนำให้ป้องกันตั้งแต่เจ็ดวันขึ้นไปเลยนะคะฉีดพ่นตอนโตอาจจะเอาไม่อยู่ก็ได้ค่ะป้องก็มาช่วยคุณยายปลูกผักช่ายของคุณยายกำลังจะเต็มสวนแล้วค่ะ
เพราะเรา กำลังจะ แต่ เพราะ ยัง ปลูก ปลูก เดี๋ยวไว้นุ้ย แต่การ ถ้าเรามา น้องปก ขึ้น เดี๋ยวนุ้ย
จะเพาะเพิ่มแล้วก็ให้สี่รางของคุณยายเต็มไปด้วยผักขึ้นช่ายค่ะ
ฝาก
เป็นกำลังใจให้สวนผักคุณยายด้วยนะคะ